สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้พาทัวร์ก็จะมีน้ำพริกปลาทูกับผักขม แล้วก็ แล้วก็ มะเขืออืมแล้วก็หอมหอมแดงเป็นผักนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีแกงจืดหมูสับหมูสับผักขม แกงจืดหมูสับผักขมใส่กะหล่ำด้วยเอ้ยใส่ผักกาดผักกาดเนาะผักกาดอืมใส่ผักกาดนะคะ เมนูที่จะส่งเป็นตัวของให้กับทุกๆคนพี่ๆน้องๆของปลาทัวพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยไม่ว่าจะเป็นกลางวันตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะ มีความสุขใครที่ทำงานก็มีความสุขนะคะยังไงก็ขอให้ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ มาดูกันปลาทัวแกงจืดของปลาทัวจะเป็นยังไงวันนี้นานๆจะได้ทำแกงจืดสักทีนะเดี๋ยวเจอกันใน แกงจืดของปลาทัว ปรุงหมูสับก่อนนะคะจับสามเกลอ กระเทียมพริกกระเทียมพริกไทยแล้วก็ใบ เอ้ยแล้วก็ผักชีนะคะ ซอสปรุงรส ใส่เข้าไปในนี่เลย แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็รสดีฝรั่ง ใส่ไปเลยค่ะ ก็คลุกในนี้เลยนะคะคลุกในนี้เลยอืม เดี๋ยวพัดตัวไปคลุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตามมาแล้วนี่ เป็นหมูสับนะคะตำมาเรียบร้อยอ่าน้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวพอทัวก็จะใส่ หมูลงไปเลยผ่อนไฟนิดนึง เดี๋ยวจะเอามือปั้นๆเป็นก้อน ก้อนโคลเคลกนี่แหละ <laughs> ใส่น้ำน้อยๆนะทุกเพราะว่า หมูก็เยอะผักก็เยอะแต่น้ำน้อยมันจะได้ อืม มันจะได้แบบเข้มข้น ชิมก่อนนะคะ อืม ใส่เกลือนิดนึง อืม หรือจะเอาคนอร์มาใส่ดีมันก็จืดๆอยู่นะแต่ว่าเนื้อมันอร่อย อืม เดี๋ยวถ้าใส่ผักเนี่ยมันน่าจะจืดนะใส่คนอร์ไปนะคนอร์หมูแล้วกันอืม ผ่อนไฟแล้วนะเดี๋ยวป้าทัวก็จะ ใส่ผักกับใส่ผักไป อืม ผักกะหล่ำไปก่อนมันดูเยอะไปหรือเปล่าผักอืม เดี๋ยวมันก็ยุบไปเนาะ นี่แล้วก็ผักขมนี่ทีเด็ดนี่ก็คือผักขมนะคะ <laughs> ล้นเลยล้นเลยหม้อเล็กไปหรือเปล่าผักทัว ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันจะยุบลงไปอืม เดี๋ยวรอมันยุบแป๊บ แป๊บหนึ่ง อ่า ต้นหอมผักชีเลย มันจะได้ยุบไปพร้อมกัน มีแต่ผักหมูอยู่ข้างล่างอืม เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกัน จ้าก็ได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะมากินข้าวด้วยกัน แกงจืด ลูกชิ้น เอ้ยแกงจืดหมูสับแล้วก็น้ำพริกปลาทูนะคะ กินข้าวด้วยกันก็ให้ทุกคนกินข้าวให้อร่อยนะคะ ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ขอบคุณทุก ทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะปลาทูอาจจะ เอยพิมพ์เอยคอมเมนต์ช้าไปบ้างหรือไม่มันข้ามไป เพราะว่ามันจะค้นหาคอมเมนต์คอมเมนต์เก่าไม่เจอนะคะไงอาจจะไม่ได้ตอบก็มีบ้าง เดี๋ยวจะพยายามจะค้นหาให้เจอหมดได้ตอบทุกคนนะคะงั้นก็ให้มีความสุขกับการกินข้าวนะคะ ทุกคนวันนี้ปลาตัวส่งเป็นตัวด้วย ต้มจืดหมูสับแล้วก็น้ำพริกปลาทูกินข้าวอร่อยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของปลาทูว่าปลาทูทำอะไร ทำเป็นตัวอะไรให้กับทุกคนนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย